สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันข่าวชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆกดยานๆกดเยอะๆนะคะ ดิฉันต้องมาเล่าข่าวแล้วล่ะค่ะเพราะว่าข่าวแต่ละข่าวตอนนี้มันมีเยอะแยะมากมายแล้วมันไปไวมากจะรอแต่เอาเป็นคลิปเรื่องเดียวเรื่องเดียวจะเล่าข่าวกันไม่ทันเพราะฉะนั้นเนี่ยเอาใจ เอฟ ซี ล้วนๆเลยนะคะมาฟังเล่าข่าวจากภาพกันค่ะ ค่ะคลิปนี้ก็มาจากช่องของนางมาไลฟ์สวยแล้วรวยมากนะคะเธอก็อวดว่าบ้านเธอหลังใหญ่มีนู่นมีนี่เธอรวยเธอมีรถฟอร์ดรวยกว่าอียานรวยกว่าอีปอบยานเดี๋ยวจะแช่งให้อียานอย่างนู้นอย่างนี้แช่งให้อีติ๊กกี้ไส้ขงไส้ขาดสวยและรวยมากแล้วก็มีเวทมนต์เป็นอะไรที่มีครบถ้วนกระบวนความทุกอย่างก็ตามสะดวกนะคะตามสะดวกจะอวดอะไรยังไงดิฉันก็รู้สึก ไม่รู้สึกแปลกใจเพราะว่าคนที่อวดได้ว่าพ่อเป็นเจ้าของสนามบินนี่กูก็ไม่รู้จะพูดยังไงคุณลองคิดดูถ้ามีคนในเมืองไทยแล้วบอกว่าพ่อกูเป็นเจ้าของสนามบินสุวรรณภูมิพวกมึงเชื่อกันไหม เพราะฉะนั้นที่นางมาไลฟ์บอกว่าพ่อเขาเป็นเจ้าของสนามบินเนี่ยพวกคุณเชื่อกันเชื่อกันใช่ไหมคะ อย่ามาอวดศักดาว่าเนี่ยเห็นไหมเนี่ยกูสาปให้อียานฟันเหลืองฟันกูเหลืองอยู่แล้วค่ะเขาด่ากูอีฟันเหลืองอยู่แล้วเพราะฉะนั้นถ้ามึงจะบอกก็เป็นเพราะมึงสาปเนี่ยเอออย่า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 ตอแหลนะคะขอร้องค่ะทีนี้ที่น่าประหลาดใจมากก็คือว่า เขาสวยแล้วรวยมากพ่อเป็นเจ้าของสนามบินเขาก็ขี่ขี่รถไฟธรรมดาเนี่ยเข้าไปทำงานที่สนามบินที่พ่อเขาเป็นเจ้าของนะคะพ่อเป็นเจ้าของสนามบินน่าจะมีโรงแรมมีอะไรที่พักหรูๆอยู่ติดๆกับสนามบินเลยไม่ต้องขี่รถไฟไกลๆเหมือนกับตัวเองอยู่บ้านนอกอยู่ไกลปืนเที่ยงก็ขี่รถไฟเข้าไปที่นี่ฉันก็สงสัยว่าขนาดสนามแค่สนามบินมันยังเคลมว่าเป็นของพ่อมันได้แล้วสถานีรถไฟกระจอกกระจอกรถไฟอย่างเงี้ยของพ่อมันอีกหรือเปล่าอันนี้ก็รู้สึกกังวลใจนะคะ เดี๋ยวจะกลายเป็นว่าอุ้ยสถานีรถไฟนี่ก็ของพ่อกูรถไฟนี่ก็ของพ่อกูกูถึงขึ้นมาแล้วกูจะถ่ายคลิปกูจะพูดจาอะไรเสียงดังกูจะพูดอะไรก็ได้ของพ่อกูแล้วคนอื่นก็ฟังไม่รู้เรื่องเพราะกูพูดภาษาไทย โอ้โหแต่ยังว่านะคะคนที่พ่อรวยแล้วก็ยังประหยัดมัธยัสถ์หิ้วข้าวหิ้วแกงหิ้วแกงขี้เหล็กไปกินเองถือว่ามัธยัสถ์นะคะและเป็นระดับแบบ ผู้บังคับบัญชาของคน สองร้อยสามร้อย คน แต่นั่งกินข้าวในแคนทีนเดียวกันกับผู้ร่วมงานอะไรอย่างนี้โอ้โหถือว่าเยี่ยมนะถือว่าเป็นคนที่ไม่ถือเนื้อถือตัวโอ้โหทุกคนคงชมว่าตายแล้วลูกสาวท่านโอ้โหแบบเป็นกันเองมากเลยลูกสาวท่านแดกแกงขี้เหล็กร่วมกับเรา <laughs> เอาค่ะเอาเอาอยากอวดอะไรก็อวดนะคะตามสะดวกค่ะ ค่ะตอนนี้เหน่งกับเมเดก็ออกมาเปิดเผยแล้วนะคะว่าจะไม่ได้อยู่ที่อำนาจเจริญแล้วแต่จะไปอยู่ที่พิษณุโลกไปทำกิจการอะไรร่วมกันไปเรียนรู้การทำ บ้านจัดสรรที่ดินจัดสรรอะไรอย่างนี้ร่วมกับแม่นกน้อยก่อนก็จะไปช่วยกันคงจะไปอยู่ที่พิษณุโลกนะคะก็ดิฉันก็ขออวยพรให้ไปให้ได้ตลอดรอดฝั่งที่ต้องพูดอย่างนี้เพราะว่า เหน่งกับเมเดเป็นคนที่มีศักยภาพนะคะเขามีความคิดจะทำนู่นทำนี้แต่ตั้งแต่ที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเรื่องอะไร เคยจะทำเป็น แกะสลักเอ่อ ลักษณะแบบเอ่อทัวดี สามดี อะไรอย่างนี้นะคะเคยจะทำกิจการอะไรยังไงก็ไม่เคยได้ทำอะไรจนจนจนเป็นชิ้นเป็นอันที่ดูจะเป็นชิ้นเป็นอันมากที่สุดและอยู่นานที่สุดก็คือการที่มาอยู่กับไอ้พัวอีเถิกก็อยู่มาตั้งแต่ต้นต้นเรื่อง คดียังไม่ทันจบตอนนี้ก็ออกไปแล้วนะคะเคยมีความฝันว่าจะทำตรงนั้นถนนคนเดินจะทำนู่น สวรรณเขตทำอะไรที่เหมือนกับในฝั่งลาวให้คนไปเที่ยวไปอะไรกันทำตึกโบราณจะทำที่นาคาบุรีบ้านนาคาบุรีทุกอย่างก็ยังไม่มีอะไรสำเร็จจะทำลานพิฆเนศจะทำนู่นทำนี่จะเดินสาย ลำบวงสรวงทุกอย่างก็ยังไม่เคยทำอะไรสำเร็จได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มเคยคิดจะทำครีมทำอะไรร่วมกับไอ้พวยก็ไม่ได้ทำ เหน่งกับเมเดคงถึงจุดที่ต้องวัดใจแล้วนะคะว่า จะมีสักครั้งในชีวิตไหมโปรเจกต์ที่คุณอยากจะทำแล้วคุณทำไปตลอดรอดฝั่ง อันนี้ก็ต้องวัดใจที่ฉันอวยพรให้นะคะ เพราะว่าตัวพวกคุณมีศักยภาพที่อำนาจเจริญคุณมีที่มีทางเยอะแยะที่คุณสามารถจะพัฒนาได้คุณบอกว่าคุณยังทำตรงนั้นไม่ได้เพราะว่ายังต้องไปเรียนรู้ว่าจะต้องทำอะไรยังไง จุดหนึ่งที่ดิฉันบอกว่าเหน่งกับเมเดเนี่ย ปัญหาของเขาก็คือ เหมือนกับจะทำอะไรเดี่ยวๆทำคนเดียวไม่ได้จะต้องไปแอมแปะ ตอนนาคาบุรีก็ต้องมาแอมแปะกับทางนานรก ก็ไปไม่รอดอันนี้ก็ต้องไปแอมแปะกับแม่นกน้อย งวดนี้ ขอให้ ไปรอดขอให้ทำ คือให้ลบล้าง จะบอกว่าดิฉันตราหน้าคุณก็ได้นะให้ลบล้างคำสบประมาทของอียานให้ได้นะคะดิฉันเองก็อยากเห็นเพราะรู้ว่าคุณเป็นคนเก่งทั้งสองคนผัวเมีย มีทั้งคุณภาพมีทั้งศักยภาพพอที่จะทำให้ได้แต่ดิฉันสงสัยว่าทำไม คุณไม่เคยทำอะไรสำเร็จคืออย่าอย่าทำตัวเป็นไอ้ไหล ไอ้ไหลก็ไม่เคยทำอะไรสำเร็จทั้งๆที่จริงๆมีศักยภาพมีอะไรที่จะทำได้เพียงแต่ไม่ทำมันให้จริงจังดิฉันหวังว่าคุณสองคนผัวเมียจะทำครั้งนี้อย่างจริงจังแล้วก็ประสบความสำเร็จเอาใจช่วยค่ะ ค่ะ อันนี้เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งเห็นชัดๆนะคะ การที่พ่อค้าปลาหมึกออกมาว่าพ่อค้าข้าวแกงว่าไปเสือกเรื่องป้าตออะไรทำไมไปเสือกเรื่องอะไรอย่างงู้นอย่างนี้ทำไม มีใครถามจันสีบ้างไหมคะ มาเสือกเรื่องรถออดี้ของดิฉันทำไม ถ้ามีคนถามจันสีก็บอกว่าก็อียานมาเราออกมาในที่สาธารณะ เพราะฉะนั้นคำตอบของพ่อค้าข้าวแกงที่จะตอบต่อพ่อค้าปลาหมึกก็จะเป็นเหมือนกันว่าก็อีเถิกมันเอาออกมาเป็นที่สาธารณะ เพราะฉะนั้นทุกคนก็วิพากษ์วิจารณ์ได้ เหมือนอย่างพ่อค้าปลาหมึก ก็ไปว่าป้าตอ ตอนที่ป้าตอออกมาว่า ไอ้นาที พ่อค้าปลาหมึกก็เข้าไปยุ่งไปตอบแทนไอ้นาที เห็นไหมคะ นี่คือสิ่งที่ดิฉันพยายามจะชี้ให้เห็น ที่ทนายที่คดีชัยนาทใช้ทนายอะไรกันบ้าง มันเป็นเรื่องของ จันสีเหรอคะ เรื่องจันสีฟ้องคนอื่นจันสีตามก่อนดีกว่าไหม มันเป็นเรื่องของจันสีหรือรถออดี้จะออกเมื่อไหร่ ไปนับวันดูแล้วเขาไปจองรถเมื่อนั้นเมื่อนี้ทำไมเสือกอะไรคะ ฮะ ถ้าอยากรู้ว่าจะออกอะไรเมื่อไหร่ ดิฉันก็จะรอดูว่าเมื่อไหร่จะเอาชุดกัปตันของผัวออกมาโชว์สักทีว่าผัวเป็นกัปตันจริงๆ เอาออกมาโชว์ แล้วเดี๋ยวก็จะเอาใบจองออกมาโชว์ให้ ดิฉันจะจองหรือไม่จองอะไรยังไง ต้องถามว่าไปเดือดร้อนอะไร คนที่เอาเงินไปวางแล้วยังไม่ได้ลด มาบอกอุ้ยถ้าเป็นเราเราเสียดายเราต้อง ถ้าเป็นตุรกี อันนั้นเป็นตุรกีค่ะ อันนั้นเป็นตุรกีที่คนพอขายโรตีไม่ได้แล้วก็เลยขายกี่ไปนำเนี่ย อันนั้นตุรกีค่ะ แต่ที่นี่ฝรั่งเศส ที่นี่ยุโรปค่ะ ตุรกีไม่ใช่ยุโรป มีส่วนหนึ่งนิดนึงที่เป็นยุโรปอยู่ จะเอาตุรกีมาวัดกับฝรั่งเศสคงไม่ได้นะคะ คงไม่ได้ค่ะ แต่ละที่แต่ละอย่างเขาต่างกัน มีหลายคนที่ไปจองในวันเดียวกัน เขาบอกยกเลิกไปก็มีค่ะ ฉันก็อยากให้ผัวฉันบอกยกเลิก แต่เขาไม่ยกเลิก เขาจะเอา แล้วเราเดือดร้อนเรื่องเงินตรงนี้ไหม ไม่เดือดร้อน อยากจะรอก็รอไป ไม่เป็นไร แต่ทุกที่ที่ยุโรปเหมือนกันหมดค่ะ นี่มาบอกอุ๊ยถ้าตุรกีจองวันนี้ก็นั้นวันนี้ต้องได้ต้องอะไร ดิฉันก็พูดไปแล้วว่าจริงๆแล้ว ถ้าผิดสัญญากับเรา เราสามารถที่จะต่อรองอะไรได้หลายอย่าง ก็บอก อยู่ว่าเราต้องต่อรองอย่างน้อยเราต้องได้อะไรที่เป็นของแถมเป็นอะไรมาบ้าง แต่รถเขาเขาเป็นคนเลือกเขาอยากได้ตรงนี้ฉันก็ไม่ยุ่งอะไร เพียงแต่ก็บ่นให้ฟัง แต่ไม่รู้ว่าจันสีมาเสือกอะไรมาเดือดร้อนอะไรบ้างผัวตัวเองกลับบ้านไม่กลับบ้านไม่เห็นเดือดร้อน แต่ผัวชาวบ้านซื้อรถโอ้ยอยากเดือดร้อนด้วยอยากนู่นอย่างนี้ด้วยเอาอะไรมาเสือกคะเอาบัตรเสือกมาตรงไหนทำไมพ่อค้าปลาหมึกไม่ถามจันสีบ้างว่าเสือกอะไรเขาด้วย จริงไหมคะก็ไม่มีใครถามจันสีเอาแชทของดาราทิพย์ออกมาทุกคนชมว่าโอ้โหโอ้ยนี่ดีมากข้อมูลแน่นพออียานเอา ออกมาบ้าง โอ้ยเลวเลวเลวอันนี้ไม่ดีมันคืออะไรกันคะมันคือสองมาตรฐานใช่ไหม เนี่ย ที่พ่อค้าข้าวแกงเขาถาม มีส่วนหนึ่ง มามีความหมายกับภาพนี้ด้วย เด็กอยู่ในรั้วบ้านเด็กลงจากรถ ที่นายเสือพาไปเนี่ยไปรับเด็กมาแต่ก่อนเห็นไหมคะใครไปรับเด็กก็จะได้สิทธิพิเศษในการถ่ายเด็ก ได้คอนเทนต์ได้อะไรไปทุกคนอยากจะไปรับเด็ก เด็กเคยยิ้มให้กับคนเดียวแล้วยอมให้ถ่ายคือใคร ไทยบ้านนอกนั่นคือเขาวางใจคนคนนี้ เขายิ้มอย่างเต็มใจ แต่เนี่ยเสือพาไปแอบถ่ายแม่เด็กรู้ไหม ว่าขี้ข้าตัวเองแอบถ่ายซูม ลูกคุณนะคะไม่ใช่สัตว์เลี้ยงในกรง ให้คนมาแอบถ่ายไม่ใช่ลิงในกรง นั่งอยู่ในรถแล้วก็ทำเป็นคุยกับน้องแอดมินน้อย แต่ส่องกล้องไปทางด้านหน้าแล้วก็พยายามซูมให้เห็นว่าเด็กที่เป็นขวัญใจ เอฟ ซี ทุกคนอยากเห็นเนี่ยทำอะไรเล่นกับหมาอะไรยังไงถามว่าเด็กรู้ไหมแม่เด็กรู้ไหม ว่าเขาเอาลูกคุณมาทำมาหากิน นี่คือหน้าที่ของคนเป็นแม่ แล้วถ้าคุณปล่อยให้ช่องนี้ได้อภิสิทธิ์ในการถ่ายเหมือนกับว่าเออ ฉันใช้เธอไปรับลูกฉันแล้วเธอจะได้อภิสิทธิ์ในการถ่ายเดี๋ยวช่องอื่นๆก็จะมีปัญหาแล้วมันจะเกิดปัญหาในนาว่าเอ๊ะทำไมไอ้คนโตให้ไอ้นี่ถ่ายได้แต่กูถ่ายไม่ได้แล้วกูที่ยอดวิวกูก็ไม่มียอดคนดูก็ไม่มีกูทำงานเป็นขี้ข้าทำให้มึงแดกทุกวันอย่างยายท้ายบ้านอย่างเงี้ย อาหารเช้าอาหารเที่ยงอาหารเย็นของเด็กสองคนนี้ยายท้ายบ้านเป็นคนทำให้แดกหมดแต่ไม่ได้ถ่ายคลิปเด็กเลย แต่ไอ้คนที่แค่ขับรถไปรับหน่อยก็ได้สิทธิ์ถ่ายคลิปมันคืออะไรนาจะแตกพอตอแพแตกเพราะแบบนี้ค่ะ นี่อีกคนก็ออกมาด่า เอฟ ซี ตัวเองออกมาทะเลาะกับ เอฟ ซี ตัวเองแต่ทะเลาะจริงหรือเปล่าเราไม่รู้ เอฟ ซี มาเขียนอะไรหรือเปล่าเราก็ไม่รู้เหมือนเหมือนกับมีประเด็นว่า ตอนนี้ มีคอนเทนต์ เอ่อเสือพาไปทะเลาะกับ เอฟ ซี ที่มาถามว่าทำไมไม่ช่วยงาน มัวแต่เอาเวลาไปอบรมแล้วก็ได้เงินเดือนคือได้อยู่คนเดียว ตอนนี้ ขี้ข้าในนา ประเด็นคอนเทนต์ก็คือตีกับ เอฟ ซี ของตัวเองใหญ่ท้ายบ้านก็น้ำหูน้ำตาไหลอุ้ยทำแทบตาย เอฟ ซี ไม่ดูคลิปแล้วยังมาด่าอีกนี่ นางแอนก็เลยต้องมีปัญหากับ เอฟ ซี ตัวเองบ้างออกมานั่งด่ากันพอตอมันแปลว่าแพรแตกจริงๆค่ะ และเท่าที่มองคือตอนที่ทุกคนต้องพยายามดิ้นรนหาคอนเทนต์อะไรก็ได้เพราะยอดวิวมันไม่มี อีกไม่นานก็แตกกันนินทากันเองค่ะ อย่างนี้กรณีเสือแอบถ่าย ได้ยินเสียงแอนอยู่ใกล้ๆด้วยแต่ไม่มีคลิปของลูกชาย อีถึก ในช่องแอน นั่นก็คือว่าคนที่มีสิทธิ์แอบถ่ายคนเดียวก็คือ เสือพาไปยุติธรรมเหรอคะ ทุกคนต้องทำมาหาแดกกันหมด ไอ้พวยก็ไปทำคลิปก่อสร้างอยู่ที่บ้านพ่อแม่ ไอ้ที่อยู่ทางนี้เฝ้านาก็ไม่มีคลิปอะไรถึงมีก็ไม่มีคนดู อันนี้คือปัญหาใหญ่ของพอตอจริงๆค่ะในขณะที่ฝั่งสาวิตรี เขาไม่ได้ขึ้นอยู่กับ YouTube หลายคนทำ YouTube เพื่อความสนุก ดิฉันทำ YouTube ก่อนอื่นใดเพื่อความสนุก ได้เงินด้วยแล้วรวยกว่าไอ้ไหลอันนี้เป็นความพึงพอใจส่วนตัวค่ะ ขนาดทำอย่างนี้ยังได้เงินมากกว่าไอ้ไหลเดี๋ยวนี้ดูสิคะไอ้ไหลนั่งด่าดิฉันวันๆหนึ่งทำแต่คลิป ตัวไอ้ไหลเองเมื่อวานนี้ แค่ห้าชั่วโมงช่วงเช้าทำคลิปมากกว่าดิฉันอีก ทุกคนก็หาแดกเหมือนกันหมดแหละ แต่จะมีแดกหรือเปล่าตอนนี้คนในนากำลังมีปัญหามาก ไม่พอแดกค่ะเพราะว่า ยอดรายได้ลดลงแต่ยอดไถจากเจ้าของนามันไม่ลดลงสิคะ ต้องจ่ายช่วยค่าน้ำค่าไฟหนักขึ้นอีกเพราะคนเหลือในนาน้อยลงเต็มที เดี๋ยวนี้คลิปไอ้ไหลไม่มีอะไรให้ดูเพราะไม่สามารถจะพูดเรื่องคดีหลักได้โดน เรียกว่าถูกทำแท้งไปแล้วค่ะ ถูกทำแท้งไปแล้วนะคะก็เลยพูดแต่เรื่องไม้จับไม้จับไม้จับ โอ้สองหมายแล้วจะไปไหนล่ะก็ต้องไปหมายจับไงกูก็รออยู่เนี่ยตั้งแต่กกตูม ไปตามเมื่อยังกกตูมอ่ะส่งอัยการแล้วไม่ใช่เหรอ หรือคดีกกตูมกำลังไปอยู่ที่อัยการสูงสุดเหมือนคดีชัยนาทหรือเปล่ากูรออยู่นะ หมายจับแต่เอามาสักทีสิมานั่งพูดอยู่เนี่ย เอฟ ซี มึงก็ เริ่ม ไล่หล่อแล้วนะ เพราะเบื่อที่มึงพูดเรื่องนี้ซ้ำๆแต่ไม่เคยทำให้ประจักษ์ มีคนส่งลิงก์ชุมชนของนางรอนให้ดูนะคะว่านางรอนออกมาพร่ำเพรื่อเขียนระบายอย่างงู้นอย่างนี้มีคนมาเล่าทางบ้าน ลักษณะของนางรอนจะเป็นอย่างนี้ค่ะเวลาเขียนพร่ำเพรื่ออะไรจะไม่ระบุตัวตนใครว่าใครเป็นอะไรอะไรยังไงค่ะแล้วก็เขียนผิดเยอะมากแล้วก็ชอบใช้ เอ่อตัวย่ออย่างจะใช้คำว่าคนแทนที่จะเขียนคนก็ใช้คอควาย ฉันไม่ค่อยเข้าใจวิธีการเขียนของเขาเป็นกันแต่เป็นลักษณะการพร่ำเพ้อเหมือนกับที่เคยเอามาให้ดูใน เฟซบุ๊ก นั่นแหละค่ะที่พร่ำเพ้อทั้งหลายพร่ำเพ้อถึงอุ้ยคุณเสือคุณเสือดอกกุหลาบแทนใจมีความรักอันนี้เขาพร่ำเพ้อจริงๆฉันเคยเอามาให้ดูแล้วนะคะตอนนี้ย้ายถิ่นฐานมาอยู่ในช่องชุมชนมาทำช่องแล้วก็มาเปิดเพลงมาอะไรเหมือนกับที่นายเสือเคยทำช่องเปิดเพลงแต่ที่น่าสังเกตก็คือว่าเสือกับรอนดูเหมือนจะไม่ไปไหนมาไหนด้วยกันแล้วเพราะฉะนั้นไอ้สิ่งที่พร่ำเพ้อเนี่ย ดิฉันตั้งคำถามว่า เป็นใครนะที่เคยสนิทสนมเคยคุยไลน์เคยกระจงกระแจไม่ใช่ไม่ใช่สาวิตรีอย่างแน่นอนเพราะเขาไม่ได้คุยไลน์กันมานานแล้ว เรียกว่าตั้งแต่ วันที่เขาไปโผล่ตอนที่อย่าขาดกันนั่นก็คือ เอ่อต้น ประมาณ ปีที่แล้วนะคะประมาณเดือนอะไรนะมีนาเมษาใช่ไหม ของปีที่แล้วนะคะนี่มันก็เกือบเกือบเกือบจะปีหนึ่งแล้วเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาเขียนเนี่ยไม่ได้หมายถึงสาวิตรีแน่นอน แล้วก็ดูออกก็เป็นเรื่องของทางบ้านเขาคนในครอบครัวเขา ถ้าให้ดิฉันเดาอันนี้ต้องบอกว่าเดานะคะเป็นเรื่องของผู้ชาย ที่เขาเคยพร่ำเพ้อ ส่งเพลงให้ถึงกันทุกวันส่งกุหลาบหวานใจส่งอุ้ยรอนรักนู่นรอนรักนี่มากมายก่ายกองแล้วมีคนรับรู้คือคุณท่านของเขาเป็นคนในบ้านแล้วก็มีคนขับรถรับรู้ตอนนี้คนขับรถน่าจะมาเล่าอะไรหลายๆอย่างอะไรให้ฟังแล้วก็เลยเกิดอาการที่ว่าโอ้โหฉันขนาดนี้แล้วต่อไปตอนนี้มาทำกับฉันอย่างนี้น่าจะหมายถึงคนนั้นมากกว่าแต่ก็ไม่ยืนยันนะคะแต่น่าจะที่แน่นอนที่สุดไม่ได้หมายถึงสาวิตรีแต่ดิฉันแคปเอาไว้เลยเพราะอะไรเพราะคิดว่าพอเห็นไอ้ขาหมูไป คอมเมนต์ใต้โพสต์นั้นดิฉันก็มั่นใจว่าเดี๋ยวไอ้ขาหมูก็ต้องเอามาอ่านแล้วก็พยายามชี้ว่าอีดำโดนรอนนี่โดนนางรอนเนี่ยแฉอีกแล้วทั้งๆที่ถ้าคนไปอ่านหยุดอ่านนะคะแล้ว ทำใจเป็นกลางคุณคิดว่าเขาหมายถึงอีดำไหม ไม่น่าใช่ค่ะ ไม่น่าใช่แต่ไอ้ขาหมูก็เอามาบิดเบือนจนได้เป็นอีดำอีกจนได้ดิฉันถึงแคปมาทั้งคู่ให้ไปดูกันว่าวิธีการที่เขาใส่ร้ายใส่ความสาวิตรีเนี่ย ขนาดอย่างเรื่อง ว่าเดชาแนลอมเงินค่าที่พักอะไรยังไงเขาก็อธิบายอะไรไปเรียบร้อยแล้ว คุณก็เห็นอยู่คนที่ยังเชื่อว่าคนพวกนี้ในสิ่งที่ทำในสิ่งที่ด่าสาวิตรีเป็นความจริงก็แล้วแต่นะคะถ้าคุณมีวิจารณญาณได้เพียงแค่นั้นมองไม่ออกว่า คนอย่างไอ้ขาหมู มันเชื่อถือไม่ได้ก็แล้วแต่พวกคุณค่ะ ตอนนี้ชีวิตไอ้ไหลดูเหมือนจะไม่มีอะไร ต้องยึดติดแล้วยกเว้นเรื่องปิดช่อง คือนั่งพูดมาเป็นปีจะปิดช่องอียานจะปิดช่องคนนู้นคนนี้ เอาตัวเองให้รอดก่อนดีไหมคะ เอาตัวเองให้รอดก่อนคุณปิดช่องใครอะไรยังไงก็ได้แต่ถามว่าคดีที่คุณโดนเนี่ย คุณรอดไหมมันไม่รอดหรอกค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเห็นเลยว่าการที่คุณออกมาระบายเกี่ยวกับเรื่องปิดช่องเป็นเพราะมาระบายความทุกข์ใจที่ว่าตัวเอง ต้องโดนคดีอย่างแน่นอนแล้วไม่น่าจะรอดก็เลยออกมาว่ากูจะปิดช่องมึงกูจะนั่นจะนี่อยากจะทำทำไปเลยค่ะอยากกูจะมึงทำให้ได้ก่อนปิดให้ได้ก่อนแล้วค่อยพูด นะ เอาให้ได้ก่อนเอาให้ชัดก่อน แต่ก่อนมาอวดอุ้ยยานมึงตายแน่เนี่ยกูอย่างนั้นกูอย่างนี้กูจะปิดช่องมึงกูก็ยังอยู่มันจนทุกวันนี้อย่าทิ้งเวลาให้กูได้มีเวลาเก็บเงินเก็บทองทุกวันนี้กูก็รวยกว่ามึงอยู่แล้วนะ ดิฉันแนะนำท่านผู้ใหญ่บ้านนะคะไปปักป้ายเอาไว้เลยนะคะว่าแถบนั้นแถบหน้าบ้านไอ้พวยเจ็ดสิบเก้าหมู่สองนี่เป็นเขตอันตรายห้ามเข้าเป็นเขตห่วงห้ามถ้าจะขับรถผ่านผ่านได้เลย อย่าไปตะโกนอะไรอย่าไปชะลออย่าไปจอดแถวนั้นไม่ได้เลยไปกลับรถตรงนั้นก็ไม่ได้เพราะคุณจะถูกจับจ้องหมด ใครเมาใครอะไรขับรถผ่านแล้วไปตะโกนแถวนั้นก็ไม่ได้ตะโกนแถวคอสะพานก็ไม่ได้เพราะในเขตนั้นตั้งแต่คอสะพานมาจนถึงตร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 งเขตตรงนั้นทั้งหมดเนี่ยกลายเป็นหน้าบ้านไอ้พวยไปหมดแล้ว คือใครไปทำอะไรไม่ได้เลยทุกทุกคนจะถูกมองว่าไปสอดส่องไป มีแผนประทุษกรรมอย่างนู้นอย่างนี้นะคะโดยช่างตั้มกับพอลลี่ก็จะคอยจับภาพหาคอนเทนต์ถ่ายคลิปไว้หมด มัน คือตรงนั้นมันเป็นถนนสาธารณะนะคะ กลางคืนคนเมาคนอะไรไปบางทีเขาก็ไปตะโกนแถวคอสะพานมันเห็นไหมไอ้ตัวที่เป็นหน้าบ้านมันไม่ได้มีอะไรนะ เขาตะโกนอยู่ไกลๆเลยไปแล้วก็กลายเป็นเรื่องเป็นราวอีถึกอีถึกก็ต้องมานั่งพูดอุ้ยไม่รู้อะไรยังไงคือกลายเป็น แถบนั้นดิฉันวอนเจ้าหน้าที่บ้านเมือง ไป เห็นไหมคะจะเออทางหลวงเขาจะไปปักป้ายเขตชุมชนโปรดลดความเร็วระวังโค้งอันตรายอะไรอย่างเงี้ยน่าจะปักป้ายไว้ด้วยนะคะว่า ท่อนเนี้ยของถนนเนี่ยเป็นท่อนอันตรายจริงๆคุณอาจจะถูกถ่ายคลิปคุณอาจจะถูกซูมเอ่อทะเบียนรถคุณอาจจะถูกเอ่อเสียงคุณอาจจะไปอยู่ในคอนเทนต์ในคลิปอะไรยังไงคนจะปักป้ายไว้นิดนึงนะคะคนที่เขาขับรถผ่านไปผ่านมาเขาจะได้รู้ว่ามาถึงตรงนี้แล้ว เหยียบคันเร่งก็ไม่ได้มีพิรุธชะลอก็ไม่ได้มีพิรุธกลับรถก็ไม่ได้มีพิรุธจะเปิดเพลงจะมีอะไรยังไงก็ไม่ได้เดี๋ยวมีพิรุธคือต้องขับไปแบบไม่มีพิรุธ ควรจะไปปักป้ายไว้นะคะเขตบ้านฆาตกรกรุณาอย่ามีพิรุธ เมื่อไหร่ทางหลวงจะปักป้ายคะ ค่ะไอ้ไหลออกบอกว่า ดิฉันได้ข้อมูลมาแล้วไม่ปกปิดแหล่งข่าวอย่างงู้นอย่างนี้เลยมีปัญหากันจริงๆแล้วไม่ใช่ค่ะมันเริ่มด่าดิฉันตั้งแต่เส้นเวลาทับกันตอนแรกไม่ยอมรับบอกว่าด่าฝั่งไอ้พวยตอนนี้มายอมรับแล้วว่ามึงมาทับเส้นเวลากูอย่างงู้นอย่างนี้แล้วจริงๆที่ชัดเจนก็คือว่าดิฉันขัดคอขัดใจในการที่เขาเล่าเรื่องคดี ไปในทางที่ตัวเองคิดไปในทางที่มันมันขัดกับข้อเท็จจริงพอถูกขัดก็เลยโวยวายแต่ตอนนี้บอกไม่ใช่แล้วที่โกรธก็คือว่าเนี่ยไม่เซฟแหล่งข่าวอย่างงู้นอย่างนี้อีก้อยไม่ได้ส่งข่าวให้ดิฉันมาเกือบสองปีแล้วมั้งคะ แต่ทำไมอียานยังทำคลิปอยู่ได้ยังมีข้อมูล โดยที่ไม่ได้ให้อีก้อยส่งข่าวเพราะฉะนั้นคนอย่างอี fucking ก้อยไม่ได้มีความสำคัญอะไรเลยแต่คุณดูนะ ดิฉันไม่มีทางที่จะรู้ ว่า ทะเบียนอะไรอะไรอะไรทะเบียนพระของไอ้ไหล ไอ้ไหลจบอะไรมายังไงมีเกรดเท่าไหร่อีก้อยเป็นคนส่งให้ อีก้อยรู้ทำไมอีก้อยไม่โพสเอง ไม่ช่วย แก้ให้ลูกชายเองเพราะอีก้อย ไม่มีคนนับหน้าถือตาอีก้อยไม่มี power ไม่มีพลังต้องมาฝากให้ดิฉันป้าบูหลันขอบคุณป้าบูหลันที่ป้าบูหลันเอามาโพสในชุมชนอีก้อยมาขอให้ดิฉันโพสในชุมชนให้เพื่อจะแก้ต่างให้ไอ้ไหลดิฉันก็ทำให้ ถ้าอีก้อยมีศักยภาพดิฉันอิจฉาอีก้อยอีก้อยดังกว่าอีก้อยดีกว่าอีก้อยเป็นผู้ดีกว่าอีก้อยรวยกว่าอีก้อยทำไมไม่ทำเองคะ รับงาน โกงแชร์มาทำไมไม่ทำเองคะ ต้องมาขอให้คุณหลันช่วยทำไมถ้าอีก้อยมันเก่งจริงเก่งจนดิฉันต้องอิจฉาคุณคิดดูดีๆนะคะตรรกะแค่นี้ถ้ายังคิดไม่ได้ก็ควายเถอะค่ะ พ่อค้าปลาหมึกเชิญมาดูหน่อยค่ะ คุณว่าพ่อค้าข้าวแกงไปเรียนแบบไปอย่างนู้นไปอย่างนี้เขาเป็นการกระทำที่ไม่สมควรไม่ดี คุณเคยพูดอะไรถึงพี่ชายที่คุณรักไหมคะ ไอ้นาทีใจบุญคุณเคยพูดอะไรไหมว่าไม่ควรจะไปดูดคลิปคนอื่นเข้ามา คุณจะปล่อยให้เขาดูดคลิปคุณเป็นเรื่องของคุณค่ะแต่มันไม่ได้ดูดเฉพาะคลิปคุณ ขนาดงานศพของป้าท้ายบ้านมันไม่ได้ไปร่วมงานศพ ก็ยังดูดคลิปเข้ามา โทรไปแสดงความเสียใจกับเขาก็ยังแอบอัดเสียงเขาเอาออกมาทำคลิป ไม่มีการให้เกียรติไม่มีความเคารพใครเลย ดูดคลิปทุกคนในดงดอกมาดูดคลิปคนในกกอกมาแล้วดิฉันจะให้ดูดีๆนะคะ คุณควรจะเตือนเขาบ้างนะคะพ่อค้าปลาหมึก เขาเป็นพี่ชายที่คุณรักคุณควรจะเตือนให้เขาทำอยู่ในแทนที่จะไปเตือนคนอื่น เตือนพี่ชายคุณก่อนดีไหม คุณดูนะสองภาพนี้เป็นภาพที่อยู่ในจังหวะเดียวกัน คลิปหนึ่งเป็นคลิปที่ไอ้ขาหมูดูดมาคนดูเท่าไหร่ แปดพัน คลิปต้นฉบับ ของหมวดฟื้นคนดูเท่าไหร่ สองพัน หมวดฟื้นทำคลิปเองพูดเองไอ้ขาหมู ใช้แอปพลิเคชันดูดจึ๊บ แล้วไม่ตัดไม่อะไรเลยมาทำปกแล้วก็เอาไปลงแปดนาทีเหมือนกันได้ แปดพัน วิวถามว่ามันแบ่งเงินให้เขาบ้างไหม ไปดูดคลิปเข้ามา จะมาบอกว่าผมที่ผมเอาคลิปมาเป็นการโปรโมทถ้าโปรโมทยอดของหมวดฟื้นต้องดีกว่ายอดของมันจริงไหมคะ อันเนี้ยมีพอตอมีอะไรคนไหน ตำหนิไหม นางจันสีว่าไงคะช่องดีมีคุณภาพ คุณชมเชยเขา ทั้งทั้งที่เขาด่าคุณหยาบคายแต่คุณชมเชยเขาว่าเป็นช่องที่มีมาตรฐานตรรกะดีมีคุณภาพ คุณตำหนิอะไรบ้างไหมคะ จันสี พ่อค้าปลาหมึกว่าไงคะ อย่างเงี้ยทำถูกต้องเหรอคะ อ๋อเราทำเรา เราใช้ศาสตร์ของการล้อเลียนเลียนแบบ มาทำคลิปของเราเองมาทำไลฟ์ของเราเองเป็นเรื่องไม่ดี ต้องดูดคลิปเข้ามาทั้งดุ้นอย่างนี้ใช่ไหมคะ ถึงจะเจ๋งมาก ช่วยตอบหน่อยค่ะ ตอนนี้ไอ้ไหลเริ่มทำตัวเหมือนไอ้ขาหมูแล้วนะคะตัวเองนั่งอยู่ที่ในนา แล้วก็เอาภาพสภ.นางลือออกมาบอกว่าอีกคดีหนึ่งแล้วอีกคดีหนึ่งแล้ว เอามาตัดต่อเอามาแปะแต่ตัวเองนั่งพูดอยู่ถามว่า พ่อบุญธรรมของคุณน่ะ เขาไม่มีปัญญาทำคลิปทำอะไรเองล่ะคะ อีกคดีหนึ่งไปแจ้งอีกคดีหนึ่งเอาคดีที่แจ้งไปแล้วให้รอดก่อนดีไหมคะ ตามคดีให้รอดก่อน ตัวลูกบุญธรรมของนายเสือนี่ก็เหมือนกัน ตามคดีแม่ตัวเองให้รอดก่อนดีไหมคะ ดีกว่ามานั่งนั่งพูดอยู่ในนา แต่ทำภาพปกเป็นสภ.นางลือเอ๊ะนางลือนี่ดาวอะไรคะดาวอังคารหรือดาวพลูโตสภ.นี้ ภาพที่ถ่ายมานี่เป็นของดาวพลูโตใช่ไหมคะหรือว่าดาวอังคาร คือตอนนี้ใช้มุกเดียวกันและเอะอะอะไรก็ไปถ่ายรูป หน้าโรงพักเอะอะอะไรก็ไปถ่ายรูปหน้าโรงพัก พ่อบุญธรรมลูกบุญธรรมก็ช่างเหมือนกันจังเลยเนาะ เออ ตามคดีแม่คุณก่อนไหมคะเพราะแม่คุณก็แก่มากแล้วนะคะเกิดอะไรขึ้นมาเดี๋ยวคดีมันจะจบลงเร็วนะ